สวัสดี ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่เคารพรัก อย่างยิ่ง มงคลชีวิตข้อคิดประจำวัน สำหรับวันนี้ ขอนำเสนอ รู้ผิดคนให้อภัย องคุลิมานกลับใจ โลกยกย่องบูชา ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ผู้ใดเป็นพาลและรู้ว่าเป็นพาล ผู้นั้นอาจเป็นบัณฑิตได้ ส่วนผู้ใดเป็นพาล แต่สำคัญว่าเป็นบัณฑิต ผู้นั้นจัดว่าเป็นพาลแท้ พระพุทธภาษิตนี้ทำให้เราได้ข้อคิดว่า ตามธรรมดาของสามัญชนอย่างเราเราท่านท่านนี้ อาจจะทำความผิดได้ด้วยกันทุกคน แต่ผลของการกระทำความผิดนั้นแตกต่างกัน คือบางคนทำผิดแล้วยังไม่รู้สึกตัวว่าผิด แต่กลับสำคัญตนว่าทำดีแล้ว ถูกแล้ว ใครจะแนะนำตักเตือนอย่างไรก็ไม่ฟัง คนอย่างนี้พระพุทธองค์ตรัสว่าเป็นพาลอยู่ตลอดไป ไม่มีโอกาสจะกลับตัวเป็นคนดีได้ ส่วนผู้ใดทำผิดแล้ว ยอมรับผิดนั้น และตั้งใจกลับเนื้อกลับตัว กลับหางกลับหัว กลับชั่วให้เป็นดี คนเช่นนี้ย่อมมีโอกาสกลับตัวเป็นคนดีได้ พระพุทธศาสนาสอนไม่ให้ซ้ำเติมคนผิด แต่ให้โอกาสและกำลังใจแก่บุคคลที่ผิดพลาด ให้รู้จักปรับปรุงตนให้ดีขึ้น ด้วยวิธีดิ้นให้หลุด หยุดให้เป็นเห็นให้ดี หนีให้พ้น พระเถระบางองค์ในครั้งพระพุทธกาล เช่นพระองคุลิมาน ก็เคยเป็นโจรใจคอโหดร้ายอำมหิตมาก่อน แต่ภายหลังได้ฟังพระธรรมเทศนาจากพระพุทธองค์ ก็กลับตัวเลิกละความชั่วได้อย่างเด็ดขาด กลายเป็นคนดีที่โลกบูชา และยกย่องในความสำนึกผิด เพราะฉะนั้นชีวิตเรายังไม่สายเกินไปหรอก ที่จะแก้ไขปรับปรุงชีวิตให้มันดีขึ้น ให้ก้าวหน้าขึ้น และให้เจริญขึ้น ชีวิตไร้สาระขณะนี้ ยังไม่สายเกินที่จะแก้ไข แม้ชีวิตเหลือน้อยลงเพียงใด จงภูมิใจที่ได้ทำดีทัน มีคนเห็นหรือไม่เป็นไรเล่า จงเลือกเอาความดีที่สร้างสรรค์ มีคนเห็นหรือไม่ไม่สำคัญ ใจเรานั้นรู้ว่าดีเท่านี้พอ โปรดตองดูเถิด ต้นไม้ให้ร่มรื่นแก่ชีวิต นกตัวนิดให้เสียงเพลงกล่อมโลกล่า ดอกไม้หอมให้ชื่นบานผ่านสายตา แม้ต้นหญ้าก็ยังให้ออกซิเจน เราทุกคนเกิดมาในโลกนี้ ทำความดีอะไรให้โลกเห็น กินนอนเล่นเท่านั้นหรือที่ทำเป็น ไม่ดีเด่นกว่าบรรดาต้นหญ้าเอ่ย นี่เป็นมงคลชีวิตข้อคิดประจำวัน รู้ผิดคนให้อภัย องคุลิมานกลับใจ โลกยกย่องบูชา หนุ่มสหกรณ์ นำมาเผยแผ่